สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้านสปอนเซอร์ของช่องเราด้วยนะครับ ร้าน Cookie Land Shop ให้บริการเติมเกม Cookie Run และเกมมือถืออื่นๆ เติมได้รวดเร็วทันใจ ปลอดภัย และที่สำคัญเลยคือประหยัดกว่าคุณเติมเองแน่นอนนะครับ ผมเองก็เติมกับร้านนี้นะ หากใครสนใจเนี่ยสามารถกดไปได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม Glock Kingdom กันนะ ในคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาทำการแนะนำคุกกี้แคนดี้ที่น่าปั้นใน patch ปัจจุบันกัน ก็คือเราจะมองจากหลายๆ ปัจจัยนะครับ ทั้งความอเนกประสงค์ ความสามารถในการใช้งาน การจัดทีม และก็ทรัพยากรที่เราเสียไป เดี๋ยวขอเกริ่นก่อน ปัจจุบันนะครับ ตัวแคนดี้มีทั้งหมด 6 ตัว มีแวมไพร์เอสเปรสโซ่มันม่วง น้ำหมึกข้าวลายแล้วก็รสนม เดี๋ยวเราจะแนะนำตั้งแต่ตัวที่น่าปั้นน้อยที่สุด ไปจนถึงตัวที่ปั้นแล้วคุ้มที่สุดนะครับ ไป พร้อมแล้วเดี๋ยวก็ไปดูกันเลยดีกว่านะ มากันที่ตัวแรกนะครับ ตัวเนี้ยผมมองว่าไม่ค่อยคุ้ม แล้วก็ได้ใช้งานน้อยมาก รสนมนะครับ <laughs> สำหรับบางคนที่ปั้นเนี่ยอาจจะมองว่าเฮ้ยมันก็พอได้ ใช่ครับ มันพอได้ แต่ถ้าไปเทียบกับตัวอื่นแล้ว มันดูด้อยกว่าชัดเจน อ่ะไล่กันไปทีละโหมดเลย ลงด่านพอที่จะลงได้นะครับ แต่ว่ามีตัวที่ดีกว่าชัดเจน ถูกไหม ตีบอสกิลนะครับ ก็ไม่มีทีมไหนที่ใช้รสนมเลย ดังนั้นไม่น่าปั้นมาตีบอสกิล ส่วนอารีนานะครับ ต้องบอกเลยว่ามันคือตัวละครลับ มีทีมเฉพาะบางทีมที่เอาไว้แก้ทางทีม meta ในปัจจุบัน แต่คุณอย่าลืมนะครับ meta ในช่วงนี้เปลี่ยนไวมาก <laughs> 2 วันเปลี่ยนทีเลยก็ว่าได้ หรือแป๊บๆเปลี่ยนแล้ว ดังนั้นถ้าคุณจะปั้นมาแค่แก้ทาง meta บางทีมเนี่ยอาจจะต้องพิจารณาถูกไหม มันอาจจะไม่คุ้มหรือเปล่า แล้วก็ถ้าเทียบกับแนวหน้าแล้วเนี่ยมันมีตัวที่ปั้นได้ง่ายกว่านะครับ มีทั้งไวเบอร์รี่ ฟีนองเซีย บราวชูก้า ดาร์โกโก้ เนี่ยไอตัวพวกเนี้ยผมว่ามันทำได้ง่ายกว่านะ ดังนั้นรสนมไม่ค่อยน่าทำนะครับ โอเค ไปตัวถัดไปกันดีกว่า เป็นข้าวลายนะครับ นี่ บางคนอาจจะงง เฮ้ยทำไมเป็นข้าวลาย เดี๋ยวไล่ให้ฟังทีละโหมดนะครับ ลงด่าน ถามว่าลงได้ไหม พอลงได้นะครับ แล้วก็อยู่ในเกณฑ์ที่โอเค แต่ก็ไม่สุดเท่าไหร่ ตีบอสกิล อันนี้ต้องยอมรับว่าข้าวลายเป็นตัวที่ตีบอสกิลได้โกงมาก โดยเฉพาะเทวทูตนะครับ ตัวนี้จะแบกแบบโคตรๆ ควรจะทำอย่างยิ่งถ้าคุณเป็นสายตีบอสกิล อันนี้แนะนำนะครับ และแต่ละกิลเนี่ยอาจจะมีข้อกำหนดด้วย ถ้าไม่ได้ปั้นไอ้เข้าลายเนี่ยอาจจะไม่รับเข้า <laughs> ก็ว่ากันไป ต่อมา arena มันจะอารมณ์เดียวกับรถนมนะครับคืออยู่ในทีมเฉพาะบางทีมเอาไว้แก้ทางทีม meta บางทีมซึ่งเหมือนกันเปียบถ้า meta เปลี่ยนอาจจะไม่ได้ใช้ดังนั้นความคุ้มค่าก็คือ ปั้นได้ครับแค่ปั้นมาตีบอสกิล arena มันเฉพาะทางไปหน่อยไม่ค่อยน่าทำนะครับแล้วก็เล่นยากด้วยดังนั้นตัวนี้ ปั้นไว้ตีบอสกิลพออย่าไปปั้นเยอะมาก ตัวต่อไปน้ำหมึกนะครับ บางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยอันดับมันดีกว่าข้าวได้ไงเดี๋ยวอธิบายให้ฟังตัวนี้นะครับลงด่านได้แน่นอนเป็น damage หมู่นะตีบอสกิลนะครับเหมือนข้าวเปี๊ยบตีเทวทูตแล้วก็ไปกับข้าวได้ค่อนข้างจะดีมีการทำ damage ที่รัวเร็ว ตีบอสได้เถื่อนแล้ว arena นะครับมันดีกว่าข้าวชัดเจนคือเจอบ่อยในทีม meta ที่เป็นทีมกล้าหาญจิ้งจอกแล้วก็มีน้ำหมึกมาหลายๆคนก็น่าจะเคยโดนตีนะครับประสิทธิภาพก็สูงแล้วการทำทีมก็ทำได้ง่ายถูกไหมทีมจิ้งจอกเนี่ยมันใช้แค่กล้าหาญท็อปปิ้งเน่าๆอย่างได้เลยแล้วก็ใส่จิ้งจอกเน่าๆไม่ต้องมีลดความเสียหายก็ได้นะครับแต่คุณจะต้องเลือกตีดังนั้นผมมองว่าด้วยความง่ายแล้วก็ความอเนกประสงค์เจอเยอะกว่าข้าวเลยให้อันดับมันดีกว่าข้าวนะครับมือใหม่ลองทำได้นะตัวนี้มันก็ตอบโจทย์ต่อการใช้งานนะครับ ตัวต่อไปนะครับเป็นตัวที่ทำให้แบบเกิดอาการลังเลเล็กน้อยแต่คิดไปคิดมาแล้วก็น่าจะตัวนี้แหละ ดูจากเทรน meta ในช่วงนี้นะครับเอสเปรสโซ่ สาเหตุที่มันดู drop ลงจริงๆแล้วมันไม่ได้กากนะครับแค่มันโดนแย่งตำแหน่งโดนคาเวียโดนแบ็คเพิร์ลโดนเอแคร์แย่งตำแหน่งไปแต่ถ้าดูที่ความสามารถโดยรวมแล้วมันยังดูดีนะครับ damage รุนแรงมี stun มีตัดเลือดเป็น damage หมู่โอ้โหแทบจะแรงที่สุดในเกมผมว่ามันยังน่าทำมากถูกไหม ใน arena ก็ยังเจออยู่บ้างนะครับจะเจอเป็นแบบ1แท้งฟีนองเซียนางฟ้าทะเลเอสเปรสโซ่หรือไม่ก็เป็น meta เก่าเอสเปรสโซ่แวมไพร์อันเนี้ยจะเหมาะกับคนที่ไม่มีแบ็คเพิร์ลนะครับหรือจะเป็นทีมแบ็คเพิร์ลเอสเปรสโซ่แบบนี้ก็เจอเรื่อยๆดังนั้นมันเล่นได้แน่นอน ส่วนการลงด่านนะครับเอสเปรสโซ่แน่นอนโหความสามารถขนาดนี้ลงได้สบาย การตีบอสนะครับสามารถตีบอส บอสชะเอมได้ ทีมที่เป็นดาโกโก้นางฟ้าทะเลเอสเปรสโซ่พวกนั้นน่ะเน้น damage ถือว่าทำได้ดีนะตัวนี้แนะนำไปปั้น ผมมองว่ามันเหมาะกับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่มือเก่ามันควรจะมีติดทีมไว้ความอเนกประสงค์แล้วก็ไปได้เรื่อยๆความสามารถอย่างเงี้ยยาวๆครับไปปั้นเถอะผู้เล่นใหม่ไม่มีตัวแบกเอสเปรสโซ่แบกได้เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันดีกว่านะครับช่วงนี้เขามาแรงมาก นี่ มันม่วง ใครจะไปเชื่อล่ะครับว่าคุกกี้ที่เคยกากที่สุดในเกมวันหนึ่งมันจะกลายเป็นตัวที่โคตรเทพโคตรเก่งแบบนี้ <laughs> คือเก่งยังไง arena นะครับเมื่อท้ายซีซั่นก่อนเนี่ยคุณจะเจอทีมมันม่วงโคตรเยอะไม่ว่าจะเป็นมันม่วงที่เป็นแบบมีตัว heal หรือจะเป็นมันม่วงที่เป็นทีมยื้อแวมไพร์มีทุกรูปแบบแล้วเก่งมากข้อดีนะครับตัวนี้อึด อึดแล้วหนึ่งนะต่อมา heal ตัวเองได้ทำ damage ได้เร็วมีการหมุนติ้ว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 พัง combo ฝ่ายตรงข้ามโอ้โหถือว่าตอบโจทย์นะครับแก้ทางได้กับหลายๆทีม แค่นี้ยังไม่พอการลงด่านถ้าใครคิดว่าลงไม่ดีคุณเอาไปลองนะครับโคตรแบก ผมไปลองแบบลุยด่านยากๆมาเฮ้ยมันผ่านได้ง่ายกว่าเดิมอีก ไม่ได้คาดหวังแต่ปรากฏว่าทำได้ดีเกินคาด ถ้าลงด่านสบายแล้วศึกผู้พิทักษ์นี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับถ้าคุณไม่มีมันม่วงบอกเลยจบ wave 60ได้โคตรยากเนี่ย top เซิร์ฟคือใช้กันเติมมันทำ candy ปุ๊บแล้วมัน ผิดแบบผิดคาดอะ จ <laughs> ริงๆแล้วมันเท่ดีนะครับแต่ว่าถ้าเป็นมือใหม่แนะนำให้คุณไปปั้นวายกับฟีนองก่อน มันจัดทีมได้ง่ายกว่ามันม่วงแล้วก็มีความอเนกประสงค์ที่มากกว่าอันเนี้ยจะแนะนำแบบมือเก่ากับคนที่พอมีทรัพยากรนะครับคุณลองมาปั้นไม่ผิดหวังแน่นอน โอเค มากันที่ตัวสุดท้ายนะครับเป็นตัวที่แบบน่าจะดูดีที่สุดแล้วใน patch นี้เจออย่างเยอะคือมันน่าแปลกมากสำหรับแวมไพร์นะครับเมื่อซีซั่นก่อนนู่นที่เป็น meta เอสเปรสโซ่แวมไพร์แน่นอนเก่งมากแต่พอแบ็คเพิร์ลเข้ามาปุ๊บทำให้หายไปเลยเพราะว่าไปเน้น damage แบบจัดจ้านกันไปเน้นเป็นเอสเปรสโซ่แบ็คเพิร์ลแบ็คเพิร์ลคาเวียหรือจะเป็นอื่นๆก็ว่ากันไปทำให้แวมไพร์เนี่ยหายไปเลยแล้วก็แปลกมากพอมาช่วงท้ายซีซั่นนะครับอยู่ๆแวมไพร์มันผุดขึ้นมาเป็นทีมลับที่เรียกว่าทีมยื้อนะครับที่เป็นสมบัติซีลอนกับแวมไพร์ ที่เจอมาเนี่ยมีหลากหลายรูปแบบมากนะครับไม่ว่าจะเป็นมันม่วงฟีนองเซียทีมยื้อจะเป็นทีมตีไว ไวเบอร์รี่บราวชูก้าทีมยื้อหรือจะเป็นเวลเวตก็มีถูกไหม <laughs> โอ้โหเยอะแยะไปหมดเอาเป็นว่ามันผุดขึ้นมาโคตรเยอะความน่าใช้เนี่ยเด้งขึ้นมามากกว่าตัวอื่นอันนี้แค่ arena ส่วนโหมดอื่นๆแน่นอนตีบอสกิลไม่มีแวมไพร์เหมือนจะขาดใจตายสำคัญมากถ้าไม่ได้ปั้นนะกิลไหนก็ไม่อยากจะรับนะครับตัวนี้ส่วนลงด่านแน่นอนครับลงด่านได้สบายตัวนี้เป็นตัว damage เดี่ยวที่ครบเครื่องมากๆอีกหนึ่งตัวของเกมนี้แล้วพอทำ candy ปุ๊บมันตายเกิดใหม่ได้เป็นโควต้าพิเศษนะครับใครที่ไม่ปั้นคุณไปปั้นด่วน คุ้มแน่นอนตัวนี้ โอเควันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์นะโอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย